ขอเจริญพรท่านผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ในวันนี้เราจะมาร่วมกันพิจารณาเรื่องอันเป็นที่สุดแห่งเป้าหมายของพุทธศาสนิกชน นั่นคือนิพพาน คำว่านิพพานนี้หลายท่านอาจเคยได้ยินมาบ้าง แต่ความหมายที่แท้จริง และเส้นทางที่จะนำไปสู่สภาวะอันประเสริฐนั้น เป็นสิ่งที่เราควรทำความเข้าใจให้กระจ่างแจ้ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไป หลักธรรมพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับนิพพาน ก่อนที่เราจะลงลึกในความหมายของนิพพาน เราควรมองไปยังหลักธรรมพื้นฐานที่เชื่อมโยงกับสภาวะนี้เสียก่อน หลักธรรมที่สำคัญที่สุดที่ต้องกล่าวถึงคือ อริยสัจ 4 หรือความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ ได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ทุกข์ คือสภาวะแห่งความทนได้ยาก ความบีบคั้น ทั้งทางกายและทางใจ สมุทัย คือเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งก็คือตัณหา หรือความอยากในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา นิโรธ คือความดับทุกข์ อันเป็นเป้าหมายสูงสุดที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ นั่นก็คือนิพพานนั่นเอง และมรรค คือหนทางแห่งการดับทุกข์ ซึ่งก็คืออริยมรรคมีองค์ 8 อันได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดชอบ สัมมากัมมันตะ การทำงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นชอบ นอกจากอริยสัจ 4 แล้ว หลักธรรมสำคัญอีกประการหนึ่งที่ผูกพันกับนิพพานคือ ไตรลักษณ์ อันได้แก่ อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ และอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน การพิจารณาไตรลักษณ์นี้เป็นเครื่องมือสำคัญในการมองทะลุความเป็นจริงของสรรพสิ่ง ทำให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าเที่ยงแท้ถาวร ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ การเข้าใจไตรลักษณ์อย่างถ่องแท้ย่อมนำไปสู่การคลายความยึดติด อันเป็นหนทางสู่การดับทุกข์ หลักธรรมอื่น ๆ ที่มีความเกี่ยวเนื่องอาทิ ขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของสิ่งมีชีวิต การเข้าใจว่าขันธ์ห้าเหล่านี้ล้วนตกอยู่ภายใต้ไตรลักษณ์ ย่อมทำให้เราเห็นว่าไม่มีตัวตนที่แท้จริงที่เที่ยงแท้ เป็นการทำลายอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งของทุกข์ ความหมายและที่มาของนิพพาน คำว่านิพพานมาจากภาษาสันสกฤต นิรวาน เนวานา ซึ่งมีความหมายว่า ดับ หรือเย็น ในบริบททางพุทธศาสนา นิพพานหมายถึง สภาวะแห่งการดับกิเลส อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การดับโลภะ ความอยากได้ โทสะ ความโกรธ และโมหะ ความหลง เมื่อกิเลสเหล่านี้ดับไป สภาวะจิตใจจะสงบ เยือกเย็น เป็นอิสระ ไม่ถูกรบกวนจากกิเลสอกุศลทั้งหลาย นิพพานไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่สวรรค์ ไม่ใช่พรหมโลก แต่เป็นสภาวะทางจิตใจที่บริสุทธิ์ เป็นที่สุดแห่งทุกข์ เป็นอิสรภาพที่แท้จริง เป็นความว่างจากกิเลสและความทุกข์ทั้งปวง ในพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบอริยสัจ 4และตรัสรู้ถึงหนทางแห่งการดับทุกข์ พระองค์ทรงสอนหลักธรรมต่างๆ เพื่อนำพาสรรพสัตว์ให้พ้นจากกองทุกข์และเข้าถึงสภาวะอันเกษมนี้ มีนิพพานอยู่สองระดับที่สำคัญคือ 1. นิพพานธาตุสอุปาทิเสสนิพพาน หมายถึงการดับกิเลสในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ คือพระอรหันต์ผู้บรรลุนิพพานแล้ว แต่ยังมีเบญจขันธ์ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่ยังทำงานอยู่ ยังมีกายและใจที่ยังคงปรากฏ แต่ปราศจากกิเลสเครื่องผูกพัน เปรียบเสมือนไฟที่ดับแล้ว แต่ถ่านยังร้อนอยู่ 2. ปรินิพพาน อนุปาทิเสสนิพพาน หมายถึงการดับขันธ์ดับชีวิต เมื่อร่างกายแตกดับลง หลังจากบรรลุนิพพานแล้ว เปรียบเสมือนไฟที่ดับสนิทแล้ว ไม่มีอะไรเหลืออยู่ เป็นการหลุดพ้นจากวัฏสงสารอย่างแท้จริง การเข้าใจความหมายของนิพพานอย่างถูกต้องนั้นสำคัญมาก เพราะหากเราเข้าใจผิดอาจนำไปสู่การปฏิบัติที่ผิดเพี้ยนได้ เช่น การคิดว่านิพพานคือการหายตัวไปเฉยๆ หรือการคิดว่านิพพานคือไม่มีอะไรเลยในเมื่อสิ้นชีวิต ซึ่งไม่ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้า การประยุกต์ใช้หลักธรรมสู่การเข้าถึงนิพพานในชีวิตประจำวัน การเข้าถึงนิพพานมิใช่เรื่องที่ห่างไกล หรือต้องรอไปถึงชาติหน้า หากแต่เราสามารถเริ่มปฏิบัติได้ตั้งแต่วันนี้ในชีวิตประจำวันของเรา หลักการสำคัญคือการนำหลักธรรมที่กล่าวมาข้างต้นมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ก. การพิจารณาอริยสัจ 4ในชีวิตประจำวัน สังเกตตนเองเมื่อเผชิญกับความทุกข์หรือความไม่สบายใจ ลองพิจารณาว่าสิ่งนี้คือทุกข์หรือไม่ และอะไรคือเหตุแห่งทุกข์นั้น ส่วนใหญ่แล้วเหตุแห่งทุกข์มักมาจากตัณหา ความอยากได้ อยากเป็น อยากไม่เป็น เมื่อเรารู้เท่าทันตัณหา เราก็จะสามารถปล่อยวางและไม่ก่อทุกข์เพิ่ม การตั้งมั่นในมรรคหรือการดำเนินชีวิตตามอริยมรรคมีองค์ 8 จะช่วยขัดเกลาจิตใจและนำเราไปสู่การดับทุกข์ได้ สัมมาทิฏฐิ การมีความเห็นที่ถูกต้อง มองสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ไม่หลงงมงาย เช่น เห็นว่าการทำดีได้ดี การทำชั่วได้ชั่ว การเวียนว่ายตายเกิดมีจริง การทำบุญให้ทานย่อมมีผล สัมมาสังกัปปะ การคิดแต่สิ่งที่ดีงาม ไม่คิดประทุษร้ายผู้อื่น ไม่คิดอกุศล สัมมาวาจา การพูดจาด้วยความสุภาพอ่อนโยน งดเว้นการพูดปด การพูดส่อเสียด การพูดคำหยาบ และการพูดเพ้อเจ้อ สัมมากัมมันตะ การประพฤติกายที่สุภาพ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น งดเว้นการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ และการประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพในทางที่ชอบ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ประกอบอาชีพที่ผิดกฎหมายหรือศีลธรรม สัมมาวายามะ การเพียรพยายามละอกุศลกรรมใหม่ที่ยังไม่เกิด เพียรเผากุศลกรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญ เพียรทำอกุศลกรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้ตั้งอยู่ และเพียรทำกุศลกรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น สัมมาสติ การตั้งสติระลึกรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่เผลอเรอต่อการกระทำ ความคิด และคำพูดของตนเอง การเจริญสติปัฏฐาน 4 คือการกำหนดรู้กาย เวทนา จิต ธรรม สัมมาสมาธิ การฝึกจิตให้ตั้งมั่นแน่วแน่ ไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว จะสามารถพิจารณาสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน การฝึกพิจารณาไตรลักษณ์ ในชีวิตประจำวัน เรามักพบเจอกับความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เช่น สุขภาพที่เปลี่ยนแปลงไป ทรัพย์สินที่เสื่อมสลาย ความสัมพันธ์ที่ผันแปร หรือแม้กระทั่งความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การหมั่นพิจารณาว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง อนิจจัง ย่อมทำให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่น หากมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เราก็ยินดีแต่ไม่หลงระเริง หากมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น เราก็ยอมรับได้ไม่เศร้าโศกจนเกินไป การเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเป็นทุกข์ ทุกขัง คือการรับรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นย่อมมีความไม่สบายใจเจือปนอยู่เสมอ และการเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไม่ใช่ตัวตน อนัตตา คือการไม่ยึดติดว่าสิ่งนี้คือของฉัน หรือตัวฉัน การเข้าใจเช่นนี้จะช่วยลดการยึดมั่นถือมั่น อันเป็นต้นเหตุของทุกข์ การใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ความไม่ประมาทคือการมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่หลงเพลิดเพลินไปกับสิ่งต่างๆ จนลืมหน้าที่หรือลืมเป้าหมาย การใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท คือการดำเนินชีวิตตามแนวทางของมรรคอยู่เสมอ หมั่นทำความดี ละเว้นความชั่ว และฝึกฝนจิตใจอยู่เป็นนิจ สัมมาวายามะ การเพียรพยายามละอกุศลกรรมใหม่ที่ยังไม่เกิด เพียรเผากุศลกรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญ เพียรทำอกุศลกรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้ตั้งอยู่ และเพียรทำกุศลกรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น สัมมาสติ การตั้งสติระลึกรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่เผลอเรอต่อการกระทำ ความคิด และคำพูดของตนเอง การเจริญสติปัฏฐาน 4 คือการกำหนดรู้กาย เวทนา จิต ธรรม สัมมาสมาธิ การฝึกจิตให้ตั้งมั่นแน่วแน่ ไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว จะสามารถพิจารณาสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน การฝึกพิจารณาไตรลักษณ์ ในชีวิตประจำวัน เรามักพบเจอกับความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เช่น สุขภาพที่เปลี่ยนแปลงไป ทรัพย์สินที่เสื่อมสลาย ความสัมพันธ์ที่ผันแปร หรือแม้กระทั่งความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การหมั่นพิจารณาว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง อนิจจัง ย่อมทำให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่น หากมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เราก็ยินดีแต่ไม่หลงระเริง หากมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น เราก็ยอมรับได้ไม่เศร้าโศกจนเกินไป การเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเป็นทุกข์ทุกขัง คือการรับรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นย่อมมีความไม่สบายใจเจือปนอยู่เสมอ และการเห็นว่าทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตน อนัตตา คือการไม่ยึดติดว่าสิ่งนี้คือของฉันหรือตัวฉัน การเข้าใจเช่นนี้จะช่วยลดการยึดมั่นถือมั่น อันเป็นต้นเหตุของทุกข์ การใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ความไม่ประมาทคือการมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่หลงเพลิดเพลินไปกับสิ่งต่างๆ จนลืมหน้าที่หรือลืมเป้าหมาย การใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท คือการดำเนินชีวิตตามแนวทางของมรรคอยู่เสมอ มันทำความดี ละเว้นความชั่ว และฝึกฝนจิตใจอยู่เป็นนิจ การเจริญสติภาวนา การเจริญสติเป็นเครื่องมือสำคัญในการเข้าถึงนิพพาน การเจริญสติภาวนา คือการฝึกฝนจิตใจให้สงบ ตั้งมั่น และเห็นตามความเป็นจริง การฝึกสติในชีวิตประจำวันสามารถทำได้ในทุกอิริยาบถ เช่น การรับประทานอาหารอย่างมีสติ การเดินอย่างมีสติ การฟังอย่างมีสติ เมื่อจิตสงบและตั้งมั่นแล้ว เราจะสามารถพิจารณาธรรมะต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้ง และสามารถเห็นถึงไตรลักษณ์ของสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ตัวอย่างจริงเพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้น ลองพิจารณาเรื่องของนายสมชายที่ทำงานหนัก เก็บเงินสะสมทรัพย์มาทั้งชีวิต ด้วยความหวังจะมีความสุขสบายในบั้นปลายชีวิต เขาทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทุ่มเททุกอย่างเพื่อเป้าหมายนั้น วันหนึ่ง เมื่อเขาสุขภาพไม่ดี หมอวินิจฉัยว่าเขาป่วยหนัก เขาจึงต้องหยุดทำงาน และต้องใช้เงินที่สะสมมาไปกับรักษาพยาบาล ในระหว่างการรักษา เขารู้สึกทุกข์ใจมาก เพราะสิ่งที่เขาตั้งใจมาตลอด กลับกลายเป็นเรื่องที่นำมาซึ่งความทุกข์ เขาเคยเชื่อว่าเงินและความสบายจะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิต แต่เมื่อเขาล้มป่วย เขาจึงได้มีโอกาสพิจารณาคำสอนของพระพุทธเจ้า เขาเริ่มสังเกตว่าความสุขที่เขาเคยได้รับจากการสะสมเงินนั้น เป็นเพียงความสุขชั่วคราว เมื่อมีปัญหาเงินก็ไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดี หรือความสุขที่แท้จริง เขามองเห็นว่าทรัพย์สินที่เขามีนั้นไม่เที่ยงอนิจจัง หากเราไม่ดูแลรักษาก็ย่อมเสื่อมสลายไป หรือเมื่อเราจากโลกนี้ไป ทรัพย์สินเหล่านั้นก็ต้องตกอยู่กับผู้อื่น นอกจากนี้เมื่อเขาเผชิญกับความเจ็บปวดทางกาย เขาก็เห็นว่าร่างกายนี้เป็นทุกข์ทุกขัง มีการเปลี่ยนแปลง เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ไม่สามารถควบคุมได้อย่างที่ใจปรารถนา และเขาก็เริ่มเข้าใจว่า ตัวตนที่เขาเคยยึดมั่นว่าเป็นนายสมชาย ผู้ร่ำรวย ผู้ขยันขันแข็งนั้น แท้จริงแล้วก็เป็นแค่การรวมตัวของธาตุต่างๆ ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ด้วยการพิจารณาเช่นนี้ นายสมชายค่อยๆ ปล่อยวางความยึดติดในทรัพย์สิน ชื่อเสียง และความสบายทางกาย เขาเริ่มใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีสติ ทำบุญให้ทาน ดูแลสุขภาพกายและใจให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาพบว่าความสงบสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปริมาณทรัพย์สิน แต่อยู่ที่การไม่ยึดมั่นถือมั่น การปล่อยวาง และการมีจิตใจที่สงบเยือกเย็น เรื่องของนายสมชายนี้
สะท้อนให้เห็นว่าแม้ในยามวิกฤต เราก็สามารถนำหลักธรรมมาประยุกต์ใช้ได้ การเห็นแจ้งในอริยสัจ 4และไตรลักษณ์ช่วยให้นายสมชายคลายความทุกข์และเข้าใกล้สภาวะแห่งนิพพานได้ แม้ว่าร่างกายจะยังคงทุกข์ แต่จิตใจของเขาก็เริ่มสงบเย็นลง อีกตัวอย่างหนึ่งคือ แม่ชีศรัทธา ผู้สละทางโลกมาบวชเพื่อปฏิบัติธรรม เธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย สงบเสงี่ยม ตื่นตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อทำวัด สวดมนต์ และปฏิบัติสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ในแต่ละวัน แม่ชีศรัทธาจะสังเกตความคิดของตนเอง พิจารณาเวทนาที่เกิดขึ้นทางกาย และรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่งรอบตัว เมื่อมีผู้มาถวายทานหรือมาสนทนา แม่ชีศรัทธาจะรับด้วยความยินดี แต่ก็ไม่ยึดติด หากมีคนมากระทบกระทั่ง หรือพูดจาไม่ดี เธอก็จะพิจารณาว่านั่นคือการแสดงออกของจิตใจเขา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เธอไม่เก็บมาเป็นอารมณ์ ไม่ปรุงแต่งให้เกิดโทสะ การปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอเช่นนี้ทำให้แม่ชีศรัทธามีจิตใจที่มั่นคง แน่วแน่ และบริสุทธิ์ผุดผ่อง เธอเข้าถึงสภาวะแห่งความสงบเย็นภายในจิตใจอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นก้าวที่สำคัญยิ่งในการเข้าถึงนิพพาน ข้อคิดและการปฏิบัติเพื่อก้าวไปสู่นิพพาน การก้าวไปสู่นิพพานนั้น เปรียบเสมือนการเดินทางที่ต้องอาศัยความเพียร ความอดทน และการปฏิบัติที่ถูกต้อง ต่อไปนี้เป็นข้อคิดและแนวทางในการนำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม 1. เริ่มต้นด้วยการรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้น ในทุกขณะจิตที่ตื่นอยู่ จงพยายามสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งภายนอกและภายในตนเอง เช่น เมื่อมีความสุขเกิดขึ้น ก็รู้ว่าสุขกำลังเกิด เมื่อมีทุกข์เกิดขึ้น ก็รู้ว่าทุกข์กำลังเกิด เมื่อมีกิเลสเกิดขึ้น ก็รู้ว่ากิเลสกำลังเกิด การรู้เท่าทันนี้คือจุดเริ่มต้นของการไม่ปรุงแต่ง การไม่ยึดติด 2. ฝึกปล่อยวางทีละเล็กทีละน้อย เมื่อรู้เท่าทันแล้ว ให้ฝึกปล่อยวางสิ่งต่างๆ ที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ หรือสิ่งที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ ปล่อยวางความยึดติดในความคิด ความเห็นที่ผิด ปล่อยวางอารมณ์ที่ไม่ดีต่างๆ เช่น ความโกรธ ความริษยา ความเสียใจ การปล่อยวางนี้อาจเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เช่น ปล่อยวางการต่อว่าผู้อื่นในใจ ปล่อยวางความไม่พอใจในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ 3. หมั่นเจริญสติอยู่เสมอ การเจริญสติเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรม ตั้งแต่การตื่นนอนจนถึงเข้านอน พยายามมีสติอยู่กับลมหายใจ การเคลื่อนไหวของร่างกาย การรับรู้ทางประสาทสัมผัส หรือการทำงานที่ทำอยู่ การมีสติอยู่เสมอจะช่วยให้เราไม่เผลอเรอ ไม่ตกเป็นทาสของกิเลส 4. ศึกษาและทำความเข้าใจธรรมะอย่างต่อเนื่อง หาเวลาศึกษาธรรมะจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น หนังสือธรรมะ พระไตรปิฎก คำสอนของพระอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ การเข้าใจหลักธรรมอย่างถูกต้อง จะช่วยให้เรามีแนวทางในการปฏิบัติที่ถูกต้อง ไม่หลงผิด 5. ปฏิบัติทาน ศีล ภาวนาอย่างสม่ำเสมอ 1. ทาน การบริจาค แบ่งปัน ช่วยเหลือผู้อื่น เป็นการฝึกละความตระหนี่ เห็นคุณค่าของการให้ 2. ศีล การรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ เป็นการฝึกควบคุมกาย วาจาให้เรียบร้อย เป็นการสร้างพื้นฐานของความดีงาม 3. ภาวนา การฝึกจิตให้สงบ ตั้งมั่น และเห็นแจ้งในธรรม อันได้แก่ สมถภาวนา การทำให้จิตสงบ และวิปัสสนาภาวนา การเห็นแจ้งในความจริง 6. มีความเมตตากรุณาต่อตนเองและผู้อื่น การมีเมตตาต่อตนเอง คือการให้อภัยตนเองเมื่อทำผิด และพยายามแก้ไขปรับปรุง การมีเมตตาต่อผู้อื่น คือการปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข ไม่เบียดเบียนผู้อื่น การแผ่เมตตาเป็นประจำ จะช่วยชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ 7. ตระหนักถือความไม่แน่นอนของชีวิต ชีวิตเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่คงทนถาวร การยอมรับความไม่แน่นอนนี้จะช่วยลดความคาดหวังและลดความผิดหวังเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่ใจปรารถนา 8. ตั้งมั่นในความเพียรและความไม่ย่อท้อ เส้นทางสู่การหลุดพ้นย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย อาจมีอุปสรรค ความเหนื่อยล้า หรือความท้อแท้เกิดขึ้นได้ จงตั้งมั่นในความเพียร พยายามต่อไป อย่าท้อถอย หากล้มลงก็จงลุกขึ้นมาใหม่ และก้าวเดินต่อไป นิพพานคือสันติสุขอันสูงสุด คือความหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง คืออิสรภาพที่แท้จริง การเข้าถึงนิพพานมิใช่เรื่องของปาฏิหาริย์ แต่เป็นผลลัพธ์ของการปฏิบัติที่ถูกต้องและต่อเนื่อง ด้วยการน้อมนำหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราอย่างมีสติ ปัญญา และความเพียร ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา จงเป็นเครื่องสนับสนุนนำพาให้ท่านทั้งหลายประสบความสุข ความเจริญในธรรม และสามารถเข้าถึงพระนิพพานอันเป็นที่สุดแห่งการดับทุกข์ได้โดยเร็วพลันเทอญ